สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ คลิปนี้พามาดูกำแพงนะครับ รีวิวกำแพง วันนี้ได้สร้างกำแพงครับ ทำกำแพงที่บ้านนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะทำตรงนี้ไปอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูดูครับ ช่องนี้นะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับ สามเมตรครับ แต่ละช่อง สามเมตรนะครับ ดูความหนาของกำแพงนะครับ หนามากนะครับดูการขัดพื้นนะครับ อืม ก็ดูเนียบดีนะครับ เสา เสาก็จะเป็นเสาหน้า หน้าสีหรือเปล่า น่าจะเป็นหน้าสี ครับ เสาหน้าสีครับเสาหน้าสีดูความสวยงามก่อนนะครับไม่น่าจะใช่หน้าสีนะครับ เสานี้เดี๋ยวรอถามช่างดู ถามพ่อว่าหน้าสีหน้าสีทำไมดูมันใหญ่กว่าหน้าสีนะครับ เพราะปกติหน้าสีตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย เสาเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยหน้าสีมันดูเล็กกว่า ตัวนี้มันน่าจะเป็นหน้า หน้า หน้าสีทำไมมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอถามช่างดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ ดูสภาพการทำก็ดูละเอียดดูเนียบดีนะครับ จ้างช่างแบบเหมานะครับ ปูนทรายอิฐหินปูนทรายเสาอะไรของเขาหมดเลยนะครับรอแค่จ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับ เหมาช่องหนึ่งนะครับเนี่ย ช่องเนี้ยช่องหนึ่งช่องละ สองพันห้าร้อย บาทครับ ทุกอย่างช่างเอามาเองหมดเลยนะครับ ความ ความกว้างของช่องนี้อยู่ที่สามเมตรครับช่องละสามเมตรช่องละสามเมตรครับ ช่องละ สองพันห้าร้อย บาทเหมานะครับ ก็จะทำให้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็น่าพอใจมากอยู่ครับสวยดีครับ ความสูงของเสาก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะสองเมตรนะครับ ความสูงของเสาเนี่ย ความสูงของเสาอยู่ที่สองเมตร กว้าง สามเมตรครับ สวยครับ ค่าช่างเหมาช่องละ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถวนี้ก็สิบช่องครับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยครับด้านหน้ากำลังสร้างนะครับ ด้านหน้าก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็มีเสาตรงประตูก็จะสูงประมาณ สองเมตรครึ่งครับ ดูแบบที่เขาหล่อนะครับจะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ก็พามาดูครับ พามาดูพามา ติดตามความคืบหน้า ของทางช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับก็คงทำไม่หมดนะครับก็ทำถึง แค่นี้นะครับ ครึ่งหนึ่งก่อนครับงบประมาณ ทั้งหมดทำทั้งหมดสามสิบช่องนะครับด้านหลังด้านหลังเมื่อกี้อีก อีกประมาณสิบเอ็ดช่องนะครับทั้งทั้งหน้าตรงนี้เก้าช่องข้างๆสิบช่อง รวมทั้งหมด สามสิบช่องนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับช่องละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนด้านหน้ารอ รอมีงบอีกนะครับจะทำเพิ่มเติมอีกครับด้านหน้า ต่อไปโน่นนะ ก็ดูแบบดูแบบที่เขาตีนะครับ สวยดีนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ครับทาง ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ ตำบลกระแชงนะครับบ้านไฮตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับส่วนช่างอยู่ที่บ้านระโยงนะครับ ช่างเป็นคนบ้านระโยง ตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษใคร สนใจสอบถามอยาก ได้รายละเอียดก็ สอบถามมาได้ครับเดี๋ยวผมจะ สอบถามเบอร์ช่างให้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ช่างยังไม่มานะครับผมก็ออกไปทำงานก่อน เดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวผมลงเบอร์ติดต่อช่างไว้ให้นะครับหรือติดต่อมาที่เบอร์ผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สามครับเดี๋ยวผมจะสอบถามช่างให้ถ้าใคร ต้องการหรือสนใจนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ทางสวนศึกษาขอนำเสนอ กำแพงนะครับการทำกำแพง ข้อมูลการทำกำแพงเบื้องต้นแค่นี้ครับ ก็ฝาก ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับคลิปนี้สวัสดีครับ